อี พี สองภาคต่อ พีพีเดย์ คลิปนี้จะไปต่อก็คืออ่าวมาหยาปิเละแล้วก็เกาะไข่จะสนุกแค่ไหนมาดูกันต่อเลยทุกคน คลิปก่อนหน้านี้ อี พี หนึ่งออมก็เลือกไปดำน้ำที่เกาะพีพีเสร็จแล้วก็ค่อยมากินข้าว อี พี นี้ก็เลยจะมาบอกว่าแวะกินข้าวที่เกาะพีพีราคาข้าวกลางวันก็คือรวมในทัวร์เรียบร้อยแล้วสามารถตักได้เลยแบบบุฟเฟ่ต์มีเวลากินข้าวประมาณหนึ่งชั่วโมง อาหารก็จะเป็นประมาณแบบในคลิปนี้เลยทุกคนอร่อยนะ เสร็จแล้วก็มีให้เลือกเยอะด้วย พอกินข้าวเสร็จก็สามารถมาจอยๆที่หน้าหาดได้เลย แล้วก็พร้อมออกเดินทางแล้ว ระหว่างที่ออกเรือพี่ๆเขาก็จะคอยแวะจุดต่างๆ ให้เราได้แบบคอยดื่มด่ำธรรมชาติแบบเต็มที่ พอมาถึงอ่าวปิเละอ่ะทุกคน ตรงเนี้ยจะมีให้เราเลือกว่าเราอยากนั่งเรือหางยาวส่วนตัวไปถ่ายรูป หรือว่าถ้าไม่ไปก็จะเป็นแบบออมในคลิปก็คือสามารถมาถ่ายรูปที่เรือเสร็จแล้วก็เล่นน้ำดำน้ำได้ อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกเลย แต่ว่าถ้านั่งเรือหางยาวก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ได้รูปสวยๆแน่นอน พอจบจากที่อ่าวปิเละเสร็จแล้วมากันต่อที่อ่าวมายาสวยมาก ซึ่งเคยเห็นกับตาเนื้อครั้งแรกอะทุกคน แต่ว่าอ่าวนี้คือเขาจะไม่ให้เล่นน้ำนะทุกคนแต่สามารถไปถ่ายรูปเล่นได้ และ confirm ว่ารูปทุกคนสวยแน่นอน เดินเล่นที่อ่าวมายาจบแล้วใช่ไหมก็จะมาต่อที่เกาะสุดท้ายทุกคนก็คือเกาะไข่ เกาะไข่นี้ก็จะเป็น feel แบบ joy ๆปิดท้ายทริปอย่างที่เห็นเมื่อกี้ทุกคนเขาก็จะฟรีคายักใสเสร็จแล้วก็ paddle board ให้เล่นฟรีๆเลย จบแล้วทริปนี้พอถึงท่าเรือใช่ปะก็จะมีผัดไทยให้กิน และพี่ๆรถตู้ก็จะคอยส่งเราที่โรงแรมจบทริปแบบสวยงาม นี่ อี พี สาม ฉันจะมาต่อหมู่เกาะสุรินทร์ทุกคนฉันจองกับเพจเดิม ใครที่เป็นสายดำน้ำ free dive หรืออะไรต่างๆ คือหมู่เกาะนี้คือเลิศความน้ำใส ความปลานิโมความปะการังที่สมบูรณ์อันนี้คือเลิศเลยแหละติดตามตอนต่อไปกันได้เลย